สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านพบกับ Today New Oil เช่นเคยนะคะวันนี้ก็มีข่าวของประกันรายได้ข้าวมาให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับฟังรับชมกันนะคะ ประกันรายได้ชาวนาเตรียมรับเงิน 9-14 ธันวาคมนี้นะคะธกส.จะเร่งรัดโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากผู้ปลูกข้าวปีพ.ศ. 2564/65 ครม.อนุมัติวงเงินจำนวน 76,080.95 ล้านบาทเลยนะคะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบวงเงินประกันรายได้ 76,000 ล้านบาทและสำหรับการช่วยเหลือพัฒนาปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทจำนวนไร่ละไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินประกันรายได้หรือส่วนต่างของข้าวนะคะที่ผ่านมาจ่ายไปแล้ว2งวดเป็นเงิน 13,000 ล้านบาทและก็ยังคงค้างอยู่31งวดนะคะโดยขั้นตอนต่อไปคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรต้องไปประชุมเพื่อให้ความเห็นชอบตามมติครม.และจะได้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่3และงวดที่เหลือให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งคาดว่าจะไม่น่าเกินกลางเดือนธันวาคม 2564 จะสามารถดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างได้หรือเร็วกว่านี้ขึ้นอยู่กับการประชุมของบอร์ดธกส.โดยธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในโครงการประกันรายได้เกษตรกรในช่วงวันที่ 9-14 ธันวาคมนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอนะคะหวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์ในการนำเสนอข่าวครั้งนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ